สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Goat Simulator คือผมได้ยินว่าแบบ เขากำลังจะทำภาคสามว่ะผมก็เลยเอาภาคหนึ่งมาเล่นนะเอาแล้วทำไมไม่เล่นภาคสองอ่ะอ๋อ ไหนอะมันไม่มีดิทุกคนเห็นหรือเปล่าตรงนั้นเขาเรียกว่าสไลเดอร์เราไปสไลด์หน่อยกันดีกว่าทุกคนพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังครับ เราพร้อมแล้วไป โอ้ยตัวย้วยมันเลย <laughs> ขาแบบอ่อนแล้วถวยอะ อะไรอ่ะโอ้โหนี่ดีกว่าโดด โดดแทมโบลีนมาโดดแทมโบลีน แล้วนี่อะไรเนี่ยถ้วย <laughs> เจอถ้วยแพะ นี่อะไรอ่ะอ๋อนึกว่าต่อยแล้วระเบิดเออเฮ้ยร้อนแล้วหาอะไรกินในซูเปอร์ดีกว่า มีอะไรกินบ้างอ่ะเอาเป็นเอ่อ ครัวซองแล้วแล้วคอบิดอ๋อเติมน้ำมันไหมช่วงนี้โอ้โห น้ำมันแพงนะเนี่ยที่เนี่ยอีกไม่นานบ้านเราก็คงถึงที่นี่แหละครับผมมันแพงเหรอ แพงเหรอขึ้นจังเหรอขึ้นขึ้นจังเหรอน้ำมันน่ะไอ้จอน จอนผมมีเรื่องมาบอกจอน จอน <laughs> บ้านไหนคะใครเขาแตงโมไปเก็บบนชั้นวางของกันวะวางวางเอกสารเนี่ยมีอะไรอ่ะ <laughs> เบคอน กินได้ไหมเลียกิน อร่อยเลย เรา อ๋อ ไดอาน่า ผม ผมขอโทษผม ผิดผมผิดไปแล้วไดอาน่า คุณคุณไม่ต้องมาซบผมอย่างนี้ก็ได้นะผม ผมคิดถึงคุณจริงๆเนี่ยผม ผมขอโทษที่ผมทิ้งคุณไปคุณ คุณคุณคุณไม่ต้องไม่ต้องทำตัวอ่อนน้อมคุณคุณเป็นเจ้าพวกแกะทาสทั้งหลายแกะหรือแพะวะไอ้เจ้าพวกขี้ข้าทั้งหลายจงก้มหัวให้กับข้า ข้าคือ แกะหรือแพะวะเฮ้ยปาร์ตี้กันหรอ ปาร์ตี้ด้วยคนเฮ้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 เอา โอ้โหสนุกเกินจนตัวจนตัวเด้ง โอ้ยอะไรแดงๆวะเนี่ยโอ้ย ซาตาน ซาตานแพะมันหมายความว่าอะไรครับทุกคน มันมีเป็นรูปดาวแล้วมีเลขห้าอยู่มันอ๋อผมรู้แล้วมันหมายความว่าอะไรวะ มันหมายความว่าไอ้นี่ไง เออ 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 เฮ้ยมีพลุด้วยเหรอ จุดพลุไปแล้วสู่ความเวิงว่างอันไกลโพ้นอ๋อ อ๋อ เดี๋ยวกูไปมึงยังจะเอากลับมานี่อีกเหรอเนี่ยงั้นถ้าเรากลับมานี่อีกครั้งเราก็คงต้องทำพิธีกรรมอีกครั้งสินะ เริ่มเลย เออ เออ เออเออ อะไรอ่ะหุ้ย ทำอะไรกันอ่ะเอ้า แล้วมันจะวิ่งมาใส่เราทำไมวะเนี่ย น้องแกะโอ๊ย อะไรโอ้เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหหยามหยามหยามอย่าหยามดิหยามเกินไปแล้วนี่ซ้ำศพซ้ำซ้ำอืมอืมซ้ำ ซ้ำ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 เอาผิดผิดศพผิดศพ เฮ้ย โอ้โห The New Challenger เหรอ New Challenger อย่าอย่ามาแย่กับพี่น้องอุ้ยมาอีกแล้ว อืม เย้เย้เย้ ยังไง โอ้โหไม่เอ้ยโอ้โหอ่อนว่ะอ่อนอ้อ ต่อต่อคำพูดทันไหม <laughs> ต่อคำพูดทันปะอย่างนี้ต้องชาร์จเรียกว่าชาร์จมาเกียร์สี่เออ เดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บอ๋อยมาครั้งนี้ครั้งที่แล้วมันเสีย นี่ไง เอาเหรอเอาเหรอ เอาเหรอไปไหนแล้วเฮ้ยอุ้ยแล้วเรา แล้วเราคือแบบ ตูดอย่างแน่นโอ้ยเล่นเบสบอล นี่ไงเอาไม้ มา ยิงมาดิ ไม่เห็นจะยิงเลย ตีได้ไหมตีตี ตีตีอ้าว fire fire ฟิวฟิว fire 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 โอ้โหยิงรถระเบิดได้ด้วยเหรอวะไอ้ปืนเนี่ยมีอะไรอีกไหมที่เรายังไม่ได้ไปอ่ะโอ้โหหมดแล้วปะเนี่ยโอ้โหที่นี่ไม่ไม่โจ๊ะโจ๊ะเลยไปที่อื่นดีกว่านี่มันต้องอย่างงี้นี่โจ๊ะก็เยอะ มาเฮ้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 เอาทุกคนเต้นเฮ้ยโยโย่โว้วันนี้คือดีเจมาแล้วฮะโอ้มันมันเหลือเกินหยุดไม่ต้องหยุดกันแล้วทุกคนลุยลุย โคตรเละเทะเลยเชี่ยอุ้ย นี่ดีกว่าขี่วัว เอา เอา Ghost Rider เดี๋ยว <laughs> ใครเขามาขี่หลังวะเนี่ยอยากไปเที่ยวไหนเพื่อนไปผับหรือเปล่าเรารู้จักผับดีๆด้วยนะไปว่ายน้ำกันดีกว่าโอ้โห เดี๋ยวทำไมตัวมันแบบ
I got sacrificed by a goat.
มันลอยขนาดนี้ได้ยังไงวะเฮ้ย ตรงนั้นมันมีมันมีมันมีคนกำลังกินเลี้ยงฉลองกัน game center จอน ไปดู game center กันดีกว่าโอ้ยมีเรือจอร์จเรือยอชไปด้วยได้ปะ ไป ไปเลยเพื่อน สู่ความทะเล เฮ้ยโอ้โหไม่รอไม่รอกันเลยไม่รอกันเลยนะเพื่อน เฮ้ยไปด้วยดิ เดี๋ยว เดี๋ยว เมื่อกี้มันใครเห็นโลมาป่ะทุกคน <laughs> มันมีปลาโลมาอยู่ในน้ำเมื่อกี้เฮ้ยโอ้ย อ๋อ ไป ไปเลยวัยรุ่นโอ้โหมาเลยจอน จอนนี่ตรงนั้นเหมือนเป็นลานสเก็ตจังหวะนี้ครับชาร์จมา วู้ฮู้ปลาอะไรอ่ะ เฮ้ย อันนี้ดีกว่าอ่ะไป อันนี้แหละบอกเลยว่า โอ้ยโอ้ย what the fuck บ้านพักตากอากาศว่ะจอนนี่ดูโอ้โหปกติแล้วเราไม่มีโอกาสได้ดูเนี่ยไม่มีปัญญาขึ้นมา สวัสดีครับผมผมเล่นด้วยได้เป้า สวัสดีฮะมีอะไรบ้างโอ้โหเดี๋ยวก่อน <laughs> ไอ้คนนี้มันล่อจริงๆมันมันมันล่อมากเลยว่ะคุณโอ้โหคือมุมคือมุมอย่างเงี้ย มุมอย่างเงี้ยมันก็ต้องแบบแล้วปะเฮ้ยเอาโถ่เอ้ยนี่แหละเตรียมงัดเลยเตรียมงัด <laughs> ไป อะไรอ่ะ เฮ้ย โอ้โหไม่แรงเลยอะไรวะโคตรเบาอันนี้เป็นเขื่อนนะครับมีอะไรอีกไหมเนี่ย เขาเอาลบขัดผมได้เขาเอาลบขัดโอ้ยเขาเอาลบขัดอะไรเนี่ยลิ้นกูเป็นอะไรเนี่ยไปเร็วจอนนี่มาในที่สุดเราก็ได้สนุกอย่างที่เราหวังแล้วไง ตอนที่เด็กเราเราอยู่ด้วยกันเราก็อยากเล่นเจ้าสิ่งนี้ใจจะขาดกันนี่โอ้โหนี่ไงที่เราอยากเล่นกันนะเพื่อนนั่งหน้าเลยเราอะจอนนี่คาดเข็มขัดไปด้วยนะ ไป จับดีๆเพื่อน โอ้โห เสียวไส้ เดี๋ยวมุมมันมองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ย อยู่ไหนแล้วเนี่ยเดี๋ยวฮัลโหล ว้า เดี๋ยว จอนนี่ จอนมีมีข่าวร้ายว่าจอนนี่ ติด ติดโอเคครับงั้นสำหรับวันนี้เราก็ขอพอกันแต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ใน ในไหนก็ได้สักอย่างนึงที่ไม่ใช่ที่นี่ครับผมสำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนไปแล้ววู้ฮู้วู้ฮู้